เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
สนับสนุนโดยเพียวสองแรงกำลังสอง
สบายพี่น้องชาวเกษตร ทั้งประเทศผู้คน happy
เดินชมข้าวโพดซับเพลินเลยนะคะคุณบาสหาอะไรอยู่ล่ะคะ หาหนอนกินหรือเปล่า แต่เสียใจด้วยนะคะ เพราะไร่ข้าวโพดแห่งนี้ไม่มีหนอนให้กินแน่นอนค่ะ
เพียว
เรายังอยู่กับพี่สมบัตินะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อกี้เนี่ยเดินทั่วกันแล้วโอ้ข้าวโพดเขาก็ยังสวยอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยถามหลังไมค์ไปแล้วบอกว่าเอ๊ะไม่ได้ฉีดนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมข้าวโพดเขายังดูแข็งแรงยังดูแบบสวยใบเขียวแบบนี้อยู่นานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้ฉีดนะครับ
เดือนหนึ่งมั้งเกือบเดือนนะครับ
เดือนหนึ่ง ซึ่งคุณผู้ชมถ้าก่อนที่จะใช้เพียวเนี่ยหมายความว่าในหนึ่งเดือนนั้นนะฉีดหลายรอบไปแล้ว
สี่รอบ
สี่ <laughs> อาทิตย์ละรอบ
อาทิตย์ละรอบ
เพราะว่าอะไรมันเป็นยังไงใบมันเหลือง
เหลืองแมลงเยอะ
อืม
พวกเพี้ยไฟไรแดงมีหมดแหละ
อืม ปัญหาหลักของการปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นี่คืออะไรครับ
เพี้ยไฟกับไรแดง
เพลี้ยไฟกับไรแดงมันจะทำยังไง
ครับ มันจะทำไหมกับพวกมันยุบไวผสมไม่ติด
อ๋อ
ครับ มันยุบแล้วไม่มีไหมผสมไม่ได้
อืม
ไหมจะยุบไปเลย
มันแบบมันจะไปทำลายตัวไหมข้าวโพดตัวนี้
ครับครับ ครับ ไหมตัวนี้มันจะดำไปเลยยังไม่ติด
อ๋อ
ครับ มันจะไม่ออกยาวขนาดนี้นะมันจะ
อืมข้าวโพดมันจะทู่ไปเลย
หายไปเลย ครับไหมไม่ออก
อืม
เนี่ยตัวสำคัญ
เพลี้ยไฟไรแดง
ครับ
นะและพวกต้นโทรมต้นเหลืองใบไหม้แบบนี้ล่ะ
มันก็มีเห็นมั่ง
อืม
ทุกรอบแต่รอบนี้สงสัยจะไม่มีมั่ง
แต่ที่บอกว่าเนี่ยที่เดือนหนึ่งไม่ได้ฉีดเพราะว่าใช้เพียว
ครับ
เนี่ยใช้เพียวคือไม่ต้องไปฉีดเยอะไม่ต้องไปดูแลอะไรเยอะเลยนะคุณผู้ชมอย่างที่พี่สมบัติบอกตั้งแต่แรกว่าการปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันดูแลยาก
ครับ
แต่ถ้าเรามีตัวช่วยดีๆเนี่ยมันก็ทำให้เราอ่ะอุ่นใจไปได้เปราะหนึ่งด้วย
ครับ
อุ่นใจไหม
อุ่นใจนอนหลับเลย
เออยังไงเล่าให้ฟังหน่อยนอนหลับยังไง
<laughs> ครับ เอาเห็นข้าวโพดสมบูรณ์ไหมเยอะยาวแม่แบบนี้ต้องติดต้องมีเมล็ด
อืม อืม
ครับนอนหลับได้แล้วครับ
นอนหลับเลยทั้งที่แต่ก่อนนะนอนไม่หลับเลย
ครับ ครับ
แต่ก่อนเนี่ยตอนที่ไม่ได้ใช้เพียวเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนกลางคืนก็ต้องมา ส่องไฟแถวต้นข้าวโพดหาดูไรแดงดูหนอน
หรอ
ครับ
คือมันไม่มีพักเลยเหรอครับ
ครับมันจะเยอะไหมมันไม่พักหรอกพวกนี้
อืม
ถ้าไม่ได้ยาดีไม่อยู่
อืม
ครับ
ซึ่งก็เคยได้ยาไม่ดีมาแล้วด้วย
ครับ มันก็มีมั่งไม่มีมั่งสมกันไปแล้ว
เอ อปนปนกันไป
ครับ
นอนไม่หลับแล้วก็เครียดไหมอะครับพี่สมบัติ
เครียดเครียด มันรู้ทำไงต้องรอบหน้าเอาใหม่เอาต้องเอาดีกว่าเก่าต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะ
อืม
ครับ
อืมแต่ว่าแทนที่เราจะได้กินอิ่มนอนหลับเนอะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องเข้ามาเนี่ยแสดงว่าเข้ามาในไร่ข้าวโพดเนี่ยทุกคืนเลยสิสมัยก่อน
ครับ เข้ามาทุกคืนไม่ได้หยุดมาเดินในป่าข้าวโพดทุกวันนี้มาไล่ข้าวโพดทุกคืนแต่มานอน
อืม นอนแบบสบายใจ
สบาย
พอมาใช้เพียวปุ๊บความสุขมันเป็นยังไงพี่สมบัติ
ความสุขได้เลย
ได้ยังไง
ได้นอนหลับเต็มอิ่มคิดแล้วคิดถึงเงินแล้วนี่
อืมเฮ้ย
ครับ
คิดถึงยังไงเงินกินยังไง
เอาคิดว่าจะได้เยอะแล้วนี่ครับ
อืม แล้วมันจะได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่
วันนี้อยู่จะได้ไปไร่ละเกือบสองหมื่นมั้ง
อู้ ก่อนใช้เพียวไร่แล้วเท่าไหร่
ตกอยู่ได้ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหนึ่ง
หมื่นสองหมื่นสาม
ครับ
แล้วถ้าใช้เพียวไปปุ๊บแสดงว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ใบยังตั้งเขียว
ครับ
ฝักยังแข็งแรงตัวหมุยข้าวโพดก็ยังดูฟูอยู่แบบนี้เลย
ครับ มองเห็นเลย ต้นกับฝักเป็นสีเดียวกัน
อืม
ความสมบูรณ์ความเขียว
นั่นคือใช้ได้
ครับ
แล้วพอเราเดินแบบนี้เราคิดถึงเงินแล้วมันมีความสุขไหม
คิดว่าได้เลย
ได้แน่นอนเนอะ
นี่ขนาดฝนผ่าฝนฝนผ่าไปรอบหนึ่ง
อืม
ปกติฝนผ่าแล้วเกสรจะร่วงจะไม่ติดนี่ติด
อืม
ตัวนี้เจอสามวัน
เออแต่อยู่รอด
อยู่รอด
เพราะอะไรอ่ะ
ใช้เพียวมั้งครับใช้เพียวมั้งครับใช้เพียวมั้งครับ
เออ
มันสมบูรณ์ไหมไหมไม่ยุบนะ
อืม
ครับไม่มี ปกติช่วงฝนตกในตอนเช้ามาจะมีไรพวกเพลี้ยไฟลายแดงอยู่น้ำไหมนี่น้ำต้นนี่
ไปเลย
ไปรอบนี้ไม่มี
อืม
ไม่ได้ฉีดปกติต้องฉีดแล้วฝนตก
อุ้ย นี่ไงแสดงว่ามันอยู่ได้สิ
ครับอยู่ได้
แล้วมันเป็นสารธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณผู้ชมนะเข้าไปฉีดได้อยู่ได้แบบนี้แสดงว่าตอนนี้เดินไปนับเงินแล้วนับเงินนับทองไร่ละสองหมื่นได้แน่นอนพอสมัยก่อนที่เราแบบว่าลงทุนไปเนี่ยแสนกว่าบาทในการปลูกสี่เดือน
ครับ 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 ครับ
ขายได้เท่าไหร่นะ
ได้สามแสนกว่าบาทเพียง
ได้สามแสนกว่าบาท
ครับ ครับ
ก็ถือว่าหักลบกบหนี้กันไปแหละ
ครับ
ใช่ไหมยี่สิบสี่ไร่
ก็เหลือ ก็เหลือครึ่งครึ่งแล้ว
ครึ่งครึ่งและพอใช้เพียวไปอ่ะตอนนี้เรามาใช้เพียวแล้วนะใช้เพียวแล้วเนี่ยมันลดอะไรบ้างต้นทุนมันลดอะไรบ้าง
ปุ๋ยฮอร์โมนอย่างละ
อ่าปุ๋ยฮอร์โมนลดแล้ว
ครับใช้ตัวเดียว
อืม
ครับไม่ต้องมาบวกตัวนั้นไม่ต้องเอาตัวนี้มาบวกตัวนี้ตัวนี้มาบวกตัวนี้
อืม อืม
ไม่ต้องมาเปิดตาดอก
แสดงว่าเพียวตัวเดียวเอาอยู่
ครับ
ก็คือทุกอย่างได้หมดทุก
คิด คิดว่าเห็นคิดว่าเอาอยู่นะ
อ่าไม่ต้องคิดแล้วมันเอาอยู่
ครับ
เห็นด้วยตาเลยเนี่ย
ครับครับ
อุ้ยแสดงว่าลดทุกอย่างไปได้หมดเลยประหยัดต้นทุน
ครับ ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยหลังจากมาใช้เพียวแล้วเนี่ยต้นทุนจาก ห้าถึงเจ็ดพัน บาทต่อไร่ลดมาเหลือกี่บาทต่อไร่
ตอนนี้มันอยู่ถึงสี่ถึงห้าพันบาทแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยก่อนใช้เพียวเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยมันได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่
ประมาณอยู่ตันสองตันสาม
ตันสองตันสามหลังใช้เพียวไปแล้วเนี่ยคิดว่าไร่หนึ่งผลผลิตได้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้คิดว่า อาจจะถึงตันสี่ตันห้ามั้ง
โอ้
คาดนะ
เออ
อาจได้สงสัยจะได้ละ
ตันสี่ตันห้าคือขึ้นมาหลายพันโลเลยแหละ
ครับ ครับ
ดีใจไหม
ดีใจ
นี่เนี่ยนี่ขนาดคาดการณ์นะคาดการณ์อีกอีกนานเท่าไหร่จะเก็บครับเนี่ย
ครับคาด หนึ่งเดือน
อีกหนึ่งเดือนแหมต้องส่งผลมาให้รายการด้วยนะ
ครับ
<laughs> ติดตามผลก็แบบใกล้ชิดเลยคือเท่ากับว่าตอนนี้มันลดต้นทุนแน่นอนและ
ครับ
เพิ่มผลผลิต
ครับ
และก็ได้เงินเพิ่มขึ้นเกษตรกรก็มีความสุขขึ้น
ครับ ครับ นี่ก็ลดปุ๋ยทางสายด้วย
ยังไงอะครับ
ปุ๋ย ปุ๋ยทางสายที่เขาให้ทางสายที่ตอนจะเป็นฝักเล็กๆนี่
อืม
ต้องให้ปุ๋ยทางสายเลย
อืม
เพื่อขยายฝักให้ฝักมันโต
ให้มันเข้าไปถึงในพื้นที่ต่างๆ
บอกใช้ปุ๋ยทางสายให้ปุ๋ยทางสายให้มันกินฝักให้ฝักมันโตขึ้น
อ่า อืม
รอบนี้ไม่ต้องแล้ว
ไม่ให้เลยเหรอครับ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้เลยแต่มันยังโตเหมือนกับให้เลย
ครับ ครับเห็นสมบูรณ์แล้วไม่ให้แล้ว
โอ้โห
ประหยัดได้ตอนนี้ประหยัดปุ๋ยได้ประมาณห้าพันบาท
ต่อไร่
ครับทั้งหมดนี่แหละ
โอ
ปุ๋ยมันต้อง
้ เนี่ยคือกำไรเราแล้ว
ครับกำไร
อะไรที่เราประหยัดลงไปเนี่ยคือกำไรที่เราจะได้เงินที่เราจะได้มากขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
แล้วแล้ววิธีในการผสมแบบนี้คือตอนนี้ครับพี่สมบัติเนี่ยใช้เพียวสูตรไหนยังไงบ้าง
สูตรหนึ่งที่แรกก็ ฉีดเป้ไฟฉีดเอาคนฉีดก็ใช้ยี่สิบซีซี
อ่าต่อน้ำเป้หนึ่ง
น้ำ ครับเป้หนึ่ง
เป้หนึ่งก็ประมาณยี่สิบลิตรได้
ครับพ่น
อ่าก็คือเพียวหนึ่ง
ครับ
พ่นยังไงพ่น
พ่นเป็นละอองพอเปียกนี่แหละ
ทั่วๆอ่า
ครับ เดินแบกผิวปากไปเรื่อยฉีดไปเรื่อย
ผิวปากไปด้วยผิวผิวปากเพลงอะไรมีเพลงในใจไหม
<laughs> เออ นี่
<laughs> มันต้องมีเพลงเพลงอะไรอะเพลงอะไร
<laughs> ครับ มันก็สบายใจแหละเออเนี่ย
เอา แล้วฉีดรอบแรกไปหลังจากรอบแรกกี่วันเห็นผล
ครับ อาทิตย์หนึ่ง
หรอเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนแล้ว เริ่มเขียวเริ่มหนาใบเริ่มหนาขึ้นเลย
อืมอืมจากที่เดิมมันแกนแกนเหลืองเหลือง
ครับเริ่ม แกนเหลือง มันจะไม่ได้แล้ว
อืมอืม
จะได้คิดหาตัวช่วยแล้วเลย
อืมอืมอืม
<laughs> ก็ได้เพียวมา
ฉีดปุ๊บ
ใบก็เขียวขึ้นเข้มหนาขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนใบเล็กนี่ใบเล็กกระดาษนี้มันจะเริ่มใบใหญ่จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาครับขยายมา
อืม อืม ขยายขึ้นและตอนนั้นรู้สึกไง
ดีดีใจเลย
ดีใจแล้ว
คิดว่าต้องรอดงานนี้วะ
อืมก็เลยเจ็ดวันเห็นผล
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ฉีดต่อเรื่อยๆฉีดเว้นระยะห่างกันเท่าไหร่ยังไงครับ
ครับ โอ้อันนี้สิบห้าวันสองรอบเอง
อืมเท่ากับว่าสมัยก่อนอะฉีดบ่อย
ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์นึงก็ฉีดแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ฉีดไปเรื่อยๆนี่คือเว้นระยะได้ด้วยนะเกือบสองอาทิตย์ฉีด
อันนี้เพียวสองรอบพอหมดพอดี
ก็คือสี่เดือนพอดีใช้เพียวหนึ่งแล้วได้ใช้อะไรอีกไหมฮะ
ครับ เพียวสอง
เพียวสองเพียวสองใช้ตอนไหน
ใช้ตอนประมาณสี่สิบกว่าวันก็พูดได้สี่สิบกว่าวัน
เดือนกว่า
ครับ
ก็คือแล้วแล้วทำไมถึงใช้แยกกันก็คือทำไมถึงใช้เพียวหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาใช้เพียวสองครับ
ก็ตาม ที่คิดไว้เพียวสองมันต้องหนักหนักหนักท้ายมันจะช่วยเรื่องฝัก
อืม อืม
ช่วยเรื่องแป้ง
เอาหนึ่งบำรุงก่อน
บำรุงก่อนให้ต้นสูงก่อน
บำรุงไปสักเดือนกว่าๆ
ครับให้สวยก่อน
อืม
ที่ว่าใช้ได้แล้วพอแล้วหยุดได้แล้วแหละก็หยุด
อืม ก็เลยเป็นเพียวสองต่อ
ครับเพียวสอง
แล้วเพียวสองก็คือจนใช้จนถึงเก็บเกี่ยวเลยก็คือประมาณทั้งหมดเนี่ยสี่เดือนพอดี
ครับเพียวสองนี่ฉีดรอบเดียว
รอบเดียวแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ฉีดแล้วเนี่ย
ครับ
ดูสิเกือบเดือนแล้วใช่ไหมที่ไม่ได้ฉีด
ครับ
ดูสิฮะคุณผู้ชมยังอยู่แบบนี้เจอฝนเจอแล้งอากาศแบบไหนมาลงแมลงนี่ไม่มีแล้วนะ
ต้นตัวพ่อเห็นไหมต้นตัวพ่อที่ว่า
ยังไงฮะตัวพ่อคืออะไรอ่ะ
นั่นต้นตัวพ่อที่มีดอกเหลืออยู่นะที่เรียกต้นเพียงนี้
เออ
เล็กๆคิดว่าตั้งแต่ก็ไม่มี
ไม่รอดไม่รอดเออเออตอนนี้เหนือหัว
ผสมแล้วไม่รอดตาย ฉีดอย่างเดียว
เออ
เน้นอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ
เน้นเพียวหนึ่งอย่างเดียว
อืม
ฉีดแยกฉีดเลย
อืม
ไม่ได้ฉีด
ตัวอื่นเลยเอาตัวแค่หนึ่งเดียวก็คืออยู่รอดได้
ตัวอื่น ครับรอด
แล้ววิธีการผสมกันนะคุณผู้ชมนะคือไอตัวเกสรเนี่ยมันต้องมีลม
ครับ
ให้เขาได้ผสมกันมันถึงจะติดฝักแบบนี้
ครับ ครับ
อ่ะถามเรื่องฝักนิดนึงหูถามไปถามมาเวลาจะหมดอ่ะมันเพลินคุยพี่สมบัติแล้วเพลินเพลินมากเลยเรื่องของฝักแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมพี่
ครับ สมบูรณ์มาก
เราจะดูยังไงว่ามันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์ฝักจะยาวไหมจะมายุบเองปกติถ้ามันสมบูรณ์เกิดมาไหมจะยุบลงเลย
อืม
จะสั้นนิดเดียวแต่มันยาว ครับ
นี่คือยาวแล้วฟู
ครับ
กระจายออกนี่คือสมบูรณ์มาก
แล้วได้สองฝักเยอะแล้วรอบนี้นะ
หรอปกติมันจะได้ฝักเดียว
ครับ
ต่อต้น
ครับ
แต่คุณผู้ชมทีมงานนะซูมมาใกล้เลยฮะต้นหนึ่งได้สองฝักขึ้นกระจายเยอะมากเลยอ่ะ
ต้น ตรงนี้ยังไม่เยอะนะต้นนู้นเยอะนะข้างใน
หรอตรงนั้นเยอะกว่าอีกเหรอข้างเดินเข้าไปข้างในนี่คือ
ครับเจ้า เจ้า ครับ
สองฝักใหญ่ๆแบบนี้เกษตรกรดีใจไหม
ครับ โอ้ยดีใจแล้ว
เนาะ
หนึ่งได้สองเนี่ย
อืมแสดงว่ามันเพิ่มผลผลิตเป็นหลายเท่าขึ้นมาด้วย
ครับ ครับหลายแล้ว
สรุปให้ฟังหน่อยว่าใช้เพียวแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ประโยชน์ก็คือป้องกันแมลง
อืม
ป้องกันโรคพืชได้ดีเขียวสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์
อืม อืม
ผลผลิตเยอะครับ
อืมที่สำคัญได้เงินไหม
ครับ ได้เยอะครับ
ได้เงินเยอะไหม
ครับ ครับเยอะ
แล้วประทับใจอะไรในเพียวบ้าง
ครับทับใจครับที่ทำให้เสียวมันงามเฉพาะ
อืม
พืชสวย
อืม
ครับ
ครับถ้ามีสิบคะแนนให้เพียวกี่คะแนนดี
เต็มสิบนะครับเต็มสิบนะครับเต็มสิบนะครับ
เย้ ให้เต็มสิบไปเลยงั้นเพรียวก็มีของที่ระลึกมามอบให้
ครับ
ให้ไปทั้งเซตแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับแพ็กเกจใหม่ของเราคุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิมแต่ประโยชน์ต่างๆยังอัดแน่นเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมครับให้ไปเลยนะคร
ครับขอับคุณครับ
บ พี่สมบัติครับนี่แป๊บหนึ่งนะมีอะไรบ้างดูนะนี่มีเพียวผง
ครับ
มีเพียว X นะแล้วก็มีเพียว Power เพิ่มพลัง ทรี in วัน มีเพียวหนึ่งเพียวสองแล้วก็เพียวเวิร์กถ้ามีเพียวเวิร์กเนี่ยผสมเพียวเวิร์กก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็ค่อยใส่ตัวอื่นผสมกันไปจะดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะรวยมากยิ่งขึ้นขอให้รวยรวยรวยนะพี่
ครับ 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 ครับ
นะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ครับ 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 ครับ
อ่ะงั้นสุดท้ายฮะพี่สมบัติครับถ้ามีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมานำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาให้ลองใช้จะใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไงครับ
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
เพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว